ก็โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเป็นกับผม RitwinterZ ซึ่งนี่กับผมในเกม A House for Alesa นั่นเอง ซึ่งแบบตอนนั้นผมเล่นภาคสองไปนะฮะ ผมก็อยากรู้ว่าแบบเนื้อเรื่องภาคหนึ่งมันจะเป็นยังไง จุดเริ่มต้นของเรื่องราวมาจากไหนกันแน่ แล้วเราก็จะไป แล้วเราก็เริ่มเข้าเกมเลย เซนเซอร์ไหม ไม่เซ็น เปิดเสียงเท้าหรือเปล่า เปิดครับผม ตัวกอง ปิดไปแล้วกัน คำเตือนเกมนี้มีเนื้อหาที่แบบว่ามีเลือดสาดนะผม มีความรุนแรง มีเพลงที่ทำให้จิตใจหดหู่ มีฉากเปลือยเสียงดังและจัมป์สแกร์ด้วย และชื่อที่เห็นในที่ปรากฏอยู่ในเรื่องนี้นะครับ เป็นบุคคลสมมุตินะ ไม่มีตัวตนอยู่จริง ไม่ได้พาดพิงใครเป็นพิเศษนะฮะ
ของ เขาชื่อ เก้า
นี่น่าจะเป็นอลิซ่าแน่เลย วัยน่าจะวัยเด็กมาก
ทำอะไรอยู่ อืม
เฮ้ย มาถึงก็เจอคุณบ๊อบตอนเด็กเลยเหรอ ตอนแรกเรายังไม่รู้จักคุณบ๊อบนะ ว่าไง สวัสดีค่ะ ลุงก็แค่อยากจะถามอะไรสักหน่อยหืม เออหนูไม่คุยกับคนแปลกหน้าค่ะ อ๋อ เข้าใจแล้ว ลุงไม่ใช่คนแปลกหน้านะ ลุงเป็นเพื่อนหนูไง ลุงก็แค่อยากเป็นเพื่อนกับหนูอ่ะอเลซ่า แล้ว ลุงรู้จักชื่อหนูได้ยังไงเนี่ย ลุงเป็นใครเนี่ย ลุงชื่อบ๊อบอ่ะ เอ่อ ลุงจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของหนูนะ แต่หนูมีเพื่อนแล้วนะ แต่หนูมีเพื่อนแล้วนี่นา ไม่เอาอ่ะ ขอบคุณนะ พูดจริงเหรอ แต่ก็ไม่เห็นพวกนั้นจะมาเล่นกับหนูเลยนี่ ทำไมถึงต้องมาเล่นบอลคนเดียวด้วย เอ่อ หนู เอ่อ ทำไมถึงต้องโกหกล่ะเลซ่า ลุงรู้นะว่าหนูไม่มีเพื่อนเลย แล้วก็พ่อแม่หนูก็ไม่สนใจหนูด้วย หนูคงจะอยู่คนเดียวในโลกที่แสนจะโหดร้ายมากๆเลยสินะ กลับบ้านดีกว่า บ้านเหรอ อ่า ลุงมีความคิดดีๆกว่านั้นนะ ทำไมไม่มาบ้านบ้านลุงล่ะ หนูอ่ะสามารถเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวลุงได้ด้วยนะ เราจะไม่ปล่อยให้หนูอยู่คนเดียวแน่ เราจะเล่นกันทุกวันเลย แม่ พ่อช่วยด้วย <laughs> ฉันรู้อยู่แล้วฉันรู้อยู่แล้วว่าพ่อแม่แกไม่อยู่บ้านทำไมถึงยังจะโกหกอีกเห็นเด็กเป็นเล็กทำไมโกหกผู้ใหญ่ คนโกหกต้องโดน monster จับกิน อุ้ย ฝันเหรอ นี่น่าจะเป็นความทรงจำวัยเด็กของอเลซ่าแน่เลย ฝันเรื่องนั้นอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่ มันไม่ใช่ฝัน ความทรงจำนี่มัน ผู้ชายคนนั้นลุงบ๊อบ ฉันแน่ใจว่าฉัน วิ่งกลับไปที่บ้านและหนีจากเขาได้ และเขาก็ และเขาก็ไม่ตามล่าฉัน ฉันบอกพ่อแม่แล้วแต่เขาไม่เชื่อฉันเลย แต่คิดว่า ลุงการกระทำของลุงบ๊อบนั่นมันไม่ใช่มนุษย์ มันก็เป็นเพียงแค่เพื่อนในจินตนาการ พวกเขาพูดแบบนี้อ่ะยังไงก็ตามฉันต้องสงบสติอารมณ์ แล้วก็ โฟกัสกับวันพรุ่งนี้ จะไม่มีเวลามาเครียดกับอะไรแบบนั้นแน่ มันเกิดขึ้นตั้งแต่ มันผ่านมาตั้งสิบแปดปีแล้วนี่ ผมไม่รู้ว่าอเลซ่าตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะตอนเด็กอะ สิบแปดปีก่อนเหรอ ถ้าตอนนี้อยู่วัยทำงานอเลซ่าน่าจะประมาณสัก ยี่สิบสี่ก็ยี่สิบห้าประมาณนั้นแหละ ประมาณยี่สิบกลางๆอ่ะยี่สิบต้นๆ ประมาณยี่สิบสามยี่สิบสี่มั้ง ถ้านับตอนเรียนมหาลัยสี่ปีด้วยอ่ะ ฉันได้รับเคสใหม่ มีเด็กหาย ในบ้านหลังหนึ่งที่อยู่นอกตัวเมือง และครอบครัว ก็ไม่เคยและครอบครัวนั่นก็ไม่ปล่อยให้เขาออกจากบ้านของพวกเขา พวกเขาอยากจะให้ฉันเป็นตำรวจแต่ฉันก็ปฏิเสธไป ครอบครัว เพราะว่าครอบครัวของฉันก็ มีปฏิกิริยาที่ไม่ค่อยดีต่อตำรวจมากเท่าไหร่ ถ้าฉันเห็นเขาถ้าพวกเขาเห็นฉันไปคนเดียวแล้วก็ คงจะง่ายกว่า ที่จะพิสูจน์ให้พวกเขาเห็น ก็คือเหมือนครอบครัวอเลซ่าไม่ค่อยถูกกับตำรวจ มีความมีคำถาม มีคำถามเข้ามาในหัวและฉันก็ปล่อยมันไป อ่าเราได้เล่นแล้ว ไหนดูซิบ้านหมายเลขสี่สี่หก น่าเป็นบ้านที่มีช่ออ่าทุ่งดอกไม้อยู่ข้างนอก ไว้เดิน เข้าใจแล้ว กระตุกมากเลยแสงคือมันทำดีมากจนกระตุกอ่ะ เป็นบ้านที่มีดอกไม้อยู่นอกบ้านเนาะโอ้ย แฟนใครโทรมา แปลกจังเลย สี่สี่ห้า น่าจะเป็นบ้านหลังถัดไปแหละ นี่ไงมีดอกไม้อยู่หน้าบ้าน สี่สี่หก โอเค บ้านมีขยะอยู่หน้าบ้านด้วยนะ โอ้โหแบบทำแบบแสงเงา แม่ทำซักกระตุกแบบ เล่นเอาเครื่องผมกระตุกเลยอะ ปกติเครื่องก็กากอยู่แล้ว เอาละ ถ้ามาอยู่ถ้าถึงนี่แล้ว มันไม่มีกิ่งประตูด้วยบางทีใช่ควรจะเคาะประตู หืม มันต้องติดขัดอะไร ต้องเป็นแจ็คแน่ๆเลย นี่แจ็ค โอ้แบบโทรศัพท์แบบอะไรนะแบบ กระบอกข้าวหลาม อเลซ่านี่เธอ ใช่แจ็ค ฉันอยู่ข้างนอกบ้านแล้วอ่ะตอนเนี้ย แล้วก็เราจะเคาะประตูเลยจนกระทั่งนายโทรมา อ๋ออ๋อโอเค ดีแล้วดีแล้ว แน่ใจนะว่าเธอไม่ต้องการ การคุ้มกันน่ะ ถ้าต้อง เดี๋ยวฉันจะส่ง ฉันสบายดีน่ะแจ็คไม่ต้องห่วงหรอกน่า Social worker นี่คืออะไรวะ นักสังคมสงเคราะห์ เมื่อฉันได้ตัดสินใจที่จะกลายเป็นนักสังคมสงเคราะห์จะรู้อยู่แล้วต้องเจอกับสถานการณ์อะไรแบบนี้ ได้คุมสถานการณ์ได้เสมอจำได้หรือเปล่า เออแจ็ค ยังอยู่ไหมเนี่ย สัญญาณไม่ดีเลย ยังไงก็ตามได้เวลาทำงานแล้ว ก็คือเหมือนเรามาตามหาเด็กที่โดนครอบครัวทิ้งไว้ในบ้านหลังนี้นะ สองรอบละ กลับดีกว่ามั้ง ไม่มีใครอยู่บ้านเลย ทำไงดีเนี่ย ลองอีกครั้ง โอ้ยกูเคาะไปสองรอบแล้วนะ ไม่มีสัญญาณจากเลขหมายที่ท่านเรียก บางทีจะควรจะกลับมาพรุ่งนี้นะ หรือไม่ฉันก็ควรรอในรถจนกว่าจะกลับมาถึงบ้าน เอาละกลับมาที่รถดีกว่า แล้วก็ประตูก็เปิด อุ้ย เสียง เสียงกรีดร้อง มีใครบางคนตกอยู่ในอันตราย เด็กงั้นเหรอ เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ก็สืบด้วยตัวเองเลย เพราะกว่าตำรวจจะมาเรื่องมันก็จบไปแล้วอ่ะ เราต้องหาทางที่จะเข้าไปในบ้านหลังนี้ เพื่อต่อให้แจ้งตำรวจอ่ะ กว่าตำรวจจะมามันก็ใช้เวลานานมาก เฮ้ยมีหน้าต่าง หน้าต่างที่เปิดอยู่บางทีฉันน่าจะปีนผ่านเถาวัลย์แล้วก็ เอื้อมไปได้ โอ้โหตัวมันใหญ่กว่าหน้าต่างอีกนะเนี่ย โอ้โหมีแสง ปิดแสงไอ้นี่ได้ไหมวะเนี่ย ทำให้กระตุกมากเลยอะ เออ นึกไม่ถึงเลยว่าจะร่วงตกลงมาดัง ดังโปงลาง ฉันน่าจะกลับไปไม่ได้แล้ว โอ้ยมัน auto save มัน save เฉพาะได้แค่บางจังหวะซะด้วย ล็อกต้องใช้กุญแจล็อกด้วยกุญแจ ล็อกนะ อยากจะปิดไอ้นี่ไป ไอ้นี่จังเลยอ่ะมันดูยังไงไม่รู้ อยากปิดแสงที่อยู่ตรงมุมซ้ายบนมากเลย เออเอ้ยกระจก กระจกเก่าๆ แล้วควรจะ ลองมองเงาสะท้อนของฉันดูนะ หืมอะไรวะเนี่ยสองสองสี่สามเหรอเกิดมองกลับกลับด้าน อ้าวอาจจะกดออกซะหน่อย โอ้โหมีแสงผ่านหน้าต่างด้วย เกลียดจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม ตุ๊กตาหลายตัวมาก อุ๊ย อ๋อที่เซฟ ไม่ได้เล่นนาน จำไม่ค่อยได้แล้ว ดอกไม้พลาสติก บ้านนี้มันใหญ่กว่าที่ฉันคิดเอาไว้อีกนะเนี่ยอะไรอ่ะ อ๋อมีสวิตช์ไฟด้วย อุ้ย อะไรวะน่ะ โอ้ เก้าอี้ อี้อ้าว ในลิ้นชักมีอะไร ว่างเปล่า อืม โอ้ เครื่องล้างจาน ตู้เย็น มีกลิ่นของความตายอยู่ด้านในด้วย ล็อกด้วยแม่กุญแจ อ่า ล็อก จะล็อกทุกบานเลยไงเนี่ย โอ้ยเหี้ย ผู้หญิงที่หน้าขนลุก อืมหรือว่าแกจะเป็นท่านอเลซ่าเป็นนักสังคมสงเคราะห์ คุณต้องตอบคำถามฉันมานะคะ เกี่ยวกับลูกๆของคุณน่ะ เราไม่ต้อนรับแขกนะเว้ย เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เราไม่ได้มีแขกมาเยี่ยมเยือนมานานแล้ว โอ้ย น่าตกใจจริงๆเลย ฉันเป็นแม่ของครอบครัวที่แสนจะอบอุ่นนี่ สามีของฉันกำลังทำงานอยู่ และลูกของฉันก็กำลังนอนอยู่ เงียบๆหน่อยได้หรือเปล่า ฉันไม่ได้จะเข้าบ้านของคุณโดยพละการนะคะ แต่ฉันได้ยินเสียงกรีดร้องฉันก็เลยเป็นห่วงนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ เสียงกรีดร้องเหรอ โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกจ้า ก็แค่ สัตว์เลี้ยงของเขาก็แค่เล่นกับสัตว์เลี้ยงของเราเท่านั้นเองอ่ะไม่ต้องห่วง เธอต้องตอบคำถามฉันมานะเดี๋ยวนี้เลย เราควรจะจิบชาแล้วก็คุยไปด้วยดีไหมจ๊ะ แล้วจะทำให้เธอใจเย็นลงเอง โอ้ย โอ้ย อันนี้คือแบบ ประสบการณ์แรกที่ผมเล่นเลยนะ ผมไม่ได้เล่นแบบมาก่อนหน้านี้เลยอ่ะ อันนี้คือแบบ โหลดมาปุ๊บคือเล่นเลย ท่านอยู่ไหนเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่ว่าฉันอยู่ในบ้านหรอกเหรอ เซฟ อยู่ๆฉากหลังก็เป็นแบบสีแดงหมด อะไรกันเนี่ย นี่น้ำชาสูตรไหนเนี่ยคุณแม่ โอ้อะไรวะน่ะ interact ไม่ได้นะ โอ้โห ฮีรู อุ้ย อะไรวะน่ะ คันโยก ผมไม่รู้ว่ามันมีหลอด stamina อุ้ย เสียงอยู่ไหน เสียงมาจากไหน เอ๊ะ อ๋อ นั่นไง มันล้มแล้ว นี่ป่ะ โอ้โห จะประหยัดแรงไว้ซะหน่อยนะ อืม มีนี่ด้วยตะแกรง แต่เรา interact ไม่ได้ ตะแกรงเปื้อนเลือดด้วย ลูกบอล บอลนี่นะ ก็เคยมีอันนึงแบบเหมือนอันนี้เลยสมัยตอนที่ฉันยังเป็นเด็กอะ่ะ แล้วฉันก็ทำหายตอนที่ฉันเจอกับอเลซ่า เธอมาแล้วเหรอ ดีใจเหลือเกิน มันนะมันมันยาวนานเหลือเกิน แต่ฉันก็รู้อยู่แล้วว่าเธอจะกลับมาหาฉันแน่แน่ หลังจากนี้ ฉันจะทำให้เธอเป็น ฉันจะเป็นเพื่อนเธอเองเฮ้ย ไอ้บ๊อบบี้ โอ้ยโดนมัดด้วยโอ้ยฉันอยู่ไหนเนี่ยเกิดอะไรขึ้น โอ้ยตื่นแล้วเหรอจ๊ะ ดีเลย ชาใกล้จะเย็นแล้ว ทำไมฉันถึงโดนมัดอยู่ล่ะโอ้ยไม่ต้องห่วงนะจ๊ะฉันก็แค่อยากจะให้แน่ใจว่าเธอไม่ร่วงตกจากเก้าอี้อะจ้ะ เผื่อแบบมีเหตุอะไรกระทันหันน่ะ เอาล่ะเธอต้องระมัดระวังตัวบ้างนะ ได้โปรดเธอปล่อยฉันไป ตำรวจและเพื่อนร่วมงานของฉันรู้นะว่ารู้ว่าฉันมาที่นี่และเขากำลังมาตามหาฉันด้วยถ้าฉันอยู่ และเธอก็ จะมีปัญหาด้วยนะ ฮ่าฮ่าฮ่าตลกเหลือเกินเลยเอาล่ะมาเริ่มการสัมภาษณ์กันดีกว่า เอามาเริ่มกันเลย แล้วคำถามแรกล่ะจะควรจะตามน้ำไปก่อนดีไหมเนี่ย ดูเหมือนแบบผู้หญิงคนนี้จะบ้าโดยสมบูรณ์แบบเลยนะเนี่ยและดูจะอันตรายด้วยตามน้ำไปก่อน ตะคอกใส่ ร้องขอชีวิต เปลี่ยน หลอดไฟ อ่ะตามน้ำไปก่อน อ่าค่ะคำถามแรกนะคะ มีเด็กที่อาศัยอยู่ในนี้กี่คนเหรอคะและเขาอยู่ไหนบ้าง ฉันมีเด็กสามคนจ้ะมีฝาแฝดสองคนมีลูกชายฝาแฝด สองคน เขาอ่ะเป็นเด็กที่ฉันภาคภูมิใจมากเลยแล้วก็ มีพี่สาวคนโตอายุยี่สิบสองอาศัยอยู่ตรงชั้นใต้ดิน อ้าวล่ะ เจ้าคู่แฝดนะมันอยู่ในห้องของพวกเขาเขากำลังเล่นกับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่อยู่ ดูท่าจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขเหลือเกิน และสุดท้ายก็จบด้วยการฆ่าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ <laughs> ฮะ แล้วเขาเลี้ยงตัวอะไรอ่ะ เขาอ่ะชอบเลี้ยงผู้หญิงจ้ะ โดยเฉพาะเด็กผู้หญิงอายุสิบสอง โดยเฉพาะอ่า ยี่สิบ เด็กผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงอายุยี่สิบขึ้นนะจ๊ะ เขาจะล่อเหยื่อออกมาอย่างง่ายดาย ฉันก็ทำหน้าที่แค่เลี้ยงเด็กเท่านั้นเอง อุ้ยตายแล้ว ครอบครัวนี่มันเป็นอะไรกันแน่วะเนี่ย จะทำแบบนี้กับกูหรือเปล่า คำถามต่อไปนะคุณอเลซ่า อ่าฉันชื่ออเลซ่าค่ะ ถูกต้องแล้ว โอเคคำถามที่สองนะคะ แล้วสามีคุณทำงานอะไรเหรอ หูหนวกหรือไงยะ ฉันก็บอกอยู่นี่ไงว่าสามีกำลังทำงานอยู่ สามีฉันน่ะเป็นจิตรกร เขาเนี่ยมีพรสวรรค์มากเลยนะจ๊ะ เขาเนี่ยดูแลเราเป็นอย่างดีเลย เขาเป็นพ่อที่สมบูรณ์แบบ อ่า ขอโทษค่ะ ฉันไม่รู้ว่าสามีคุณทำงานอยู่ ขอโทษเหรอจ๊ะ ไม่แค่ขอโทษไม่พอหรอก นอกจากโง่ไม่พอแล้วยังบ้าอีกนะเนี่ย ไอ้คนแฟชั่นป่าเขาอย่างแกนี่จะไปรู้อะไรในโลกนี้กัน อ้าวล่ะจะมีข่าวอะไรที่จะบอกแกนะ ฉันน่ะเป็นแม่ที่แสนสง่าและเป็นภรรยาที่แสนดีอย่างที่ควรจะเป็น ฉันดูแลครอบครัวของฉัน ฉันดูแลบ้านของฉัน และจะไม่มีไอ้โง่หน้าไหน ที่จะมาเหิมเกริมต่อหน้าฉันได้ แต่โปรดฉันก็แค่ เงียบปากไปเลยอีแรดเอ๋ย อ้าวล่ะ เดี๋ยวฉันจะเฉือนลิ้นแกออกมาเดี๋ยวนี้เลย ไม่นะ ไม่ ฉีกลิฟต์ก็แปลว่าการ โอ้โห ฮะ ลิ้นกูหายไปแล้ว อีป้านั่นมันเอาลิ้นกูไปแล้วก็เย็บปากกูด้วย ตายดิ กูจะเป็นฝันร้ายใช่ไหมตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ใช่แล้วก็ฉันต้องออกจากบ้านหลังนี้ให้เร็วที่สุดเลย ตายแล้วโอ้โห เออใครวะน่ะ นี่มันอีคนที่โดนแหกปากเหมือนกันนี่ใช่ไหม เธอปล่อยฉันออกไปงั้นเหรอ เฮ้ยมีตัวเลือกอื่นที่ดีกว่านี้ไหมอ่ะ ทำไมเธอถึงช่วยฉันนะ หรือว่าเธอก็เป็นนักโทษเหมือนกันน่ะ ลิ้นเฮ้ย ผมไม่รู้ว่าเกิดเลือกตัวเลือกอื่นแล้วมันโอ้โห ต้องหาที่ save จะต้องหาเสื้อผ้า สงสัยกูโดนอีฝาแฝดนั่นเล่นซะแล้ว ต้องหาเสื้อผ้าก่อน ก็กำลังหาอยู่นี่ไงกำลังสำรวจอยู่ว่า เกรต้าน่ะ เธอสามารถเป็นเพื่อนที่ดี บางครั้งอะการอ่านไดอารี่โอ้ อะไรอะเดี๋ยว อ่ามี ชุด อ่ามีอ่าหุ่นรองเสื้อที่ใส่ชุดสีขาวอยู่คุณจะใส่ไหม คุณต้องอุ้ย โอ้โห คือแบบเราจะขออนุญาตเกต้าก่อนเราถึงจะใส่ได้ ตายแล้วอเลซ่าตายแล้ว แล้วนี่เป็นความผิดของคุณอ้าว เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอเคครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนชอบกดไลค์ได้กดแชร์หรือกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากที่ลาไปก่อนสวัสดีครับ